แล้วใครที่ติดตามปูนะคะช่องปูซ่าพาซิงแฟมิลี่นะคะคลิปที่แล้วก็จะเห็นว่าปูพาไปแอบสองผู้ชายคนหนึ่งนะคะก็คือนายนน์เองเป็นเพื่อนปูสมัยเรียนการโรงแรมนะคะเขาก็เกิดวันนี้นะคะกับน้องชายเขาอีกคนหนึ่งก็คือนายจ้อนนายจ้อนก็คือนายนันเนี่ยเองแต่เราไม่มีคลิปนะแต่เราดูคลิปนายนน์ก่อนแล้วกันเนาะโควิดอะทำไงได้อะก็ต้องแบบนี้แหละ สวัสดีค่ะเพืพ่อนๆวันนี้นะคะเป็นวันที่หนึ่งพฤษภาคมซึ่งปูจะมาทำคลิปวิดีโอนะคะแฮปปี้เบิร์ดเดย์เพื่อนช่วงโควิดนะคะเราจะมีคลิปกันดังนี้นะคะไปกันเลย จองไว้ใส่ไว้ก่อนมั้ย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy we Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.